สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 พี่น้อง บ่ว่าจะมีหม่องใดดี หม่องใดเด็ด หม่องใดเด่น หม่องใดดังนะครับ ดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องครับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ FC ท่านใดที่สนใจแนวทางลาวฮานอยนะครับผม สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น จะมีแนวทางลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะครับ ส่วนฮานอยก็จะมีทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้เลย คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของปู่ทุ่งฝนมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมาของปู่ทุ่งฝนก็ตัวจับคู่หลุดไปพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่งนะครับผม งวดนี้ก็มาตามกันต่อเลย เดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับ ลายมือที่ปู่ได้เขียนให้กับทางทีมงานนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับพี่น้อง ปู่ได้เขียนให้กับทีมงานมานะครับผม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์เลาะเข้าเบิ่งไปนำกันนะครับผม ปู่ทุ่งฝนนะครับ เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง คันมักคันชอบตรงใจโดนใจ ก็จั่งเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คันบ่มักบ่ชอบเฮาก็ดูไว้ไม่เสียหายนะครับผม ปู่ให้มาเป็นเลขวิ่งเลขติดแล้วก็เลขจับคู่นะครับ เลขวิ่งปู่ให้นะครับ ปู่ให้เลขวิ่งมาสองตัวพี่น้อง 3 กับ 8 นะครับ แล้วก็มีเลขติดนะครับ เลขติด ปู่ให้มามี 4 มี 5 มี 7 มี 9 นะครับ คันผู้ใดอยากวิ่งแบบตัวเดียว ปู่ว่าวิ่งที่ 8 นะครับผม จับคู่ให้ครับผม ปู่จับคู่ให้พร้อม มี 4 3 5 3 7 3 9 3 นะครับผม แล้วก็ 4 8 5 8 7 8 9 8 นะครับ แปดคู่แปดชุดพี่น้องนะครับ ปู่บอก บล. นะครับ กลับด้วยนะครับผม ปู่ให้มาตามสูตรนะพี่น้อง นี่ครับ คันผู้ใดว่าหลายคู่หลายชุดนะครับ ปู่เน้นมาให้นำนะครับ เด่นเน้นสามคู่นะครับ 43 53 แล้วก็ 58 นะครับผม แคปหน้าจอตามนี้เลยพี่น้อง มักชอบจังใดพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันนะครับผม ขอบพระคุณทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC นะพี่น้องเนาะนะครับ กราบสาธุปู่ทุ่งฝนที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับญาติโยมนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คน ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้อง ว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของปู่ทุ่งฝนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 พี่น้อง ปู่ให้มาเป็นเลขวิ่ง 2 ตัว 3 กับ 8 เด่นที่ 8 นะครับ คันผู้ใดอยากวิ่งอยากรูดนะพี่น้องเนาะ เลขติดมี 4 มี 5 มี 7 มี 9 นะครับ จับคู่ให้ 43 53 73 93 48 58 78 98 นะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้อง แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ